ใช้เต็นท์อันเดิมป่ะเต็นท์ที่สีม่วง
ใช่นะของพ่อ
ๆอ๋อ
ขาดแล้ว
อันนี้คือเต็นท์ป่าน
ใช้รอบเดียวขาด เช่าป่านมา
เช่าใช้คำว่าเช่า
คืนละ300
ว่านอนบ้านพักก็ได้
ว่ากันละ
I heard them calling in the distance, so I packed my things and ran far away from all the trouble I had caused with my two hands. Alone we traveled on with nothing but a shadow. We fled far away. Hold your horses now. Sleep until the sun goes down. Through the woods we run. Deep into the mountainside. Hold your horses now. Sleep until the sun goes down. Through the woods we run. Some had scars and some had scratches. It made me wonder about their past. And as I looked around, I began to notice that we were nothing
ขณะนี้เวลา 18:11 น.เรากำลังขี่ขึ้นเขา เพราะยังไม่ถึง และถ้าไม่ถึง เราจะไม่มีอะไรกินกันคืนนี้ เพราะฉะนั้นต้องถึงสถานการณ์เดียว
We sleep until the sun goes down. We sleep until the sun goes down.
เรียกว่าแย่ไหม และแล้วก็ฝนตก ไม่รู้ว่าในกล้องตอนนี้ดูรู้เรื่องไหมแต่มืดมาก แล้วก็หมอกลงถนน เราเลยต้องขี่แบบช้าๆเข้าโรงพัก ทำอะไรผิดเนี่ย โอ้ยหนาวเครื่องไม่เคยลุกเลยแต่ ATK ไข่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เพลง
Hold your horses now. Through the woods we
เรากำลัง ตามหาที่พัก อ๋อ
กูไม่รู้
นั่งมองไฟ เราคิดว่ากูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
มันอารมณ์อย่างนั้นจริงนะ มัน ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
อืม
นิ่ง
มันเหนื่อยหมดอากาศก็หนาว
ๆนิ่งๆ ขี่รถฝนตก ทางก็ไม่ได้ดี
โอ้ยิ่งตอนจะถึงอะตอนที่หมอกลงอะ
อะไร เออ
มองไม่เห็นทางเลยแบบไม่กล้าขี่ต่อไม่รู้มันจะเป็นเหวหรือเปล่า
จริง
I don't have the time to hear you whine about a broken heart. She's a pistol packing matador, and I'm the bull to taunt. I'm adoring this contortionist who warped my inner thoughts. But I was easy picking, she would listen, and boy, I love to talk. Mesmerizing eyes turn me into stone, and together I'm alone. And I don't even want you back, even though you're all I have. My Medusa, I could use her till I crumble and I crack. And you don't ever cross my
ภาพเดิมๆเลยปะ <laughs> คุณภาพนี้ แบบ
ทำไมทุกครั้งที่มึงพากูมาเที่ยวมึงจะต้องพากูมานวด
สมัยก่อนก็มันก็จะเป็นเหมือนจะพูดยังไง ถามว่าเจริญไหมตอนทำเหมืองเจริญ เหมือนเอาง่ายๆที่เนี่ย คนมีทองเยอะ
โอ้
ซื้อแบบเขาเรียกอะไรเงินไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า
อ่า
ลงทีก็ 15 วันอะไรเงี้ย15
อ่า
วันลงไปที
นี่ก็มีเงินเก็บกันแหละ
ใช่เอาง่ายๆอะคนที่อื่นเขาเอาของมาขายนี่ขายดีมากเขาจะแห่กันซื้อไง
อ่า
เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ซื้อ
แต่งตัวเต็มยศมาก เสื้อกันฝน หมวก ครบ เรากำลังจะออกจากที่หมู่บ้าน ขี่ไปอีกหน่อยนึงไปหาที่พักผ่อนของวันนี้ กำลังคิดว่าอยากได้นอนที่ฟิลดีๆ ใกล้น้ำตก ขี่ไป ดูก่อน สตาร์ทรถ ไป ลุย
And you don't ever cross my mind, but I've been known to tell white lies. Mama do I could use it till I crumbling, I crack this concrete heart. Oh yeah, this concrete heart. Yeah, this concrete heart. I was scared of dentists and the dark.
เรากำลังจะไปที่น้ำตกผาแดง และนี่คือเส้นทาง อาจจะต้องฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยใช่ไหมเอ้ยอย่าโยกนะ รอดอยู่ แต่ขาตัวเองไม่รอด จุ่ม
เราต้องลง
ใช่ กี้ขาจุ่มไปที ท้ายสะบัดนะได้ปะถึงสักที ถึงแล้ว ถึงแบบของจริงแล้วคราวนี้
When you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
เต็นท์เราเสร็จเรียบร้อย ภารกิจต่อไป กระโดดน้ำ แต่ว่าขี้เกียจถ่ายวิวแล้ว เดี๋ยวค่อยถ่ายพรุ่งนี้เช้า อ่ะ my friend
คนอะไรคุยกับกล้อง
เฮ้ย my friend
คนอะไรคุยกับกล้องอ่ะ
my friend ถืออะไรอยู่อะ
ถือกล้อง
เล่นน้ำดีกว่า มึงได้นอนไหม นอนดิ กูเชื่อว่ามึงนอนมึงกลนอยู่ ไปไอ้สัส อย่างสวย
Running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I
เขามีเนี่ยมีแฉกออกมาทางนี้อีก
ช่วงกวาง
ช่วงกวาง หมายความว่า สู้กันแย่งตัวเมียกัน
แล้วลุงก็ไปแล้วไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยพี่ไม่กล้าจับ จักรจี้อยู่กับมันแรงก็จักรจี้เอาคืน
นี่ก็ปล่อยอย่างนี้แหละให้มันอยู่ธรรมชาติ
I could wonder why I am even talking to you when nothing is to become.
เราทั้งสองคนกำลังจะ กลับเข้าเมือง ไปทำภารกิจสุดท้ายคือการ เพื่อนอยู่ไหน My friend My friend อยู่ไหนวะ My friend อยู่นี่ เรากำลังทำภารกิจสุดท้าย นั่นคือการ ไปใช้กำลังเบาๆ ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะขี่รวดเดียวยาวๆ2 ชั่วโมง
ได้ออกทีวีเว้ย ได้ออกทีวี
เอ้ยไอสัตว์เป็นฟรีทีวีเลยครับตัว
Must try when your blood boils like it's on fire. Then you know that it's do or die when sparks
มาแล้วมาแล้ว กว่าจะมาได้ มาแล้ว
นั่งอยู่กับพี่เบิ้มเหรอ
เพื่อนเพื่อนใหม่
พี่เบิ้มเหรอ
กูมึงไม่มากูจะชวนมาขึ้นเขาแล้วเนี่ย
อะไรนะ
มึงไม่มาปุ๊บกูจะชวนเพื่อนขึ้นเขาละ
อ๋อเนี่ยนะ ไปรู้จักกันตอนไหนอะ
รอมึงครึ่งชั่วโมงอะ <laughs> นั่งทำความรู้จักกันอะ เนี่ยกูเลยเดาว่าต้องเดิน หรือไม่ก็ทางเนี้ย นะ เพื่อนนะ ได้รับพรจากพระ คำสั้นๆโชคดีโยมนี่
โชคดีโยม
อุ่นใจนะ
อืม
อุ่นใจจริงนะเว้ย
พอเหนื่อยแบบหิวน้ำก็เฮ้ยโชคดีโยม
โยม
When nothing is to become, it's trouble and then some. You live halfway around the world from me, and to start something seems a no good idea.
น่าจะ ครึ่งชั่วโมง โดยประมาณจากที่ เจ้าอาวาสเขาบอก ไม่น่าจะมากกว่านั้น ก็ทำได้แค่ เดินต่อไปเรื่อยๆ
When your blood boils like it's on fire, then you know that it's do or die. When
Go go my friend go go.
โอ้เชือกแล้วเหรอ
แต่ใช่ว่าเชือกจะแข็งแรงนะ
เพราะมันไม่แข็งแรงเพราะเราจับมือเดียวไง มีแวบหนึ่งที่คิดว่าจะต้องปีนตรงนี้แหละเพราะมันเป็นทางลัด
โอ้โห
แต่ว่ามันไม่ใช่กูว่าต้องขึ้น
อันนี้หินปูนเลยเนี่ยนะ เฮ้ยดีใจว่ะไปถึงได้ไงวะ เอาเรื่องเว้ย ตะโกนมาหน่อยตะโกนมาหน่อย
You know you must try. When your blood boils like it's on fire, then you know that it's do Or die when the sparks, when the sparks fly.